ครับ มื้อนี้ อั่น ตำบักหุ่งครับ เอ่อ มากินข้าวเที่ยงครับ อ่า ตำบักหุ่ง ตำกินเองนะครับ ได้บักหุ่งมาจากตลาดนะครับผม ตำบักหุ่งกับต้มไข่ครับ มื้อนี้ต้มไข่กินเองครับ กินข้าวอยู่บ้าน ตำเป็นสองครกนะครับ เพราะพอดีแม่เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ครับ ต้องแยกให้เพิ่นต่างหากนะครับ ผู้สูงอายุครับ ผู้เฒ่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ เราต้องตำให้เพิ่นต่างหากครับ เพิ่นกิน แต่ว่าสำหรับคน เอ่อ กินเผ็ดได้ก็ใส่ได้หลายครับ ถึงจะแซ่บ ตำบักหุ่งนะครับ ใส่พริกนะครับ กับต้มไข่ครับมื้อนี้ อาหารง่ายๆครับ บ่ต้องกินยาก สุกยุ่งยากครับ ตำบักหุ่งต้มไข่กินง่ายๆครับผม เมนูอาหารจาน จานด่วนครับ ตอนเที่ยงครับ บักหุ่งกรอบดีครับนี่มื้อนี้น่าจะแซ่บอยู่ครับ บักหุ่งกรอบบ่ บ่เหนียวอะครับ ซื้อมาแต่ตลาดนะครับ บ่รู้ว่าเป็น อ่า พันธุ์หยังนะครับ ยำแล้วรู้สึกว่ากรอบครับ อันดับแรกเวลาตำบักหุ่งครับต้องเลือกบัก ต้องเลือกบักหุ่งครับ ต้องเลือกบักหุ่งที่เนื้อกรอบครับ บ่แม่นว่า อั่น เนื้อเหนียวนะครับ หยาบนะครับ เวลาตำมันก็จะบ่แซ่บนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ต้องเลือกบักหุ่งที่ เอ่อ กรอบครับ แต่ว่ามีในครับ ตัวนี้เป็นในเพิ่นจะคาอันนี้แหน่ ต้องเอาในออกก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่ามันจะขมนะครับผม เอ้อ กะบ่ถูกครับ พอดี อั่น เพิ่นสิตำนิดหนึ่ง ตำน้อยน้อยพอ พอแซ่บแซ่บนะครับ แต่ว่ามัน อั่น กะบ่ถูกต้องเอาเปลือกออกอีกนิดหนึ่งครับ กินสองคนครับกับแม่นะครับ มื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้านช่วงเที่ยงนะครับ กินเป็นหมู่เพิ่นเนาะครับ ผู้เฒ่า แต่ว่าก็ตำคนละครกครับ เพราะผู้หนึ่งกินเผ็ด ผู้หนึ่งกินบ่เผ็ดครับ ผู้เฒ่านี่ต้องกันสับสิมุนๆแหน่ครับสับ สับชิ้นใหญ่บ่ได้ครับเพิ่นจะเคี้ยวยากเพราะว่าฟันเพิ่นบ่ค่อยดีนะครับ ซอยชิ้นเล็กๆนะครับ ฝีมือพอใช้ได้บ่ครับ <laughs> ฝีมือตำบักหุ่งนะครับมันสิตำบักหุ่งแบบง่ายๆสบายๆแซ่บๆนะครับต้มไข่ครับ มันก็สิมีในโรยลงมานิดนึงครับ ก็ ผู้เฒ่าก็สิกินบ่หลายปานใดดอกครับกินพอได้ อ่า เรียกน้ำย่อยเพิ่นว่าครับ ต้มไข่ข้าวเหนียวเนาะครับ บักหุ่งกรอบดีครับมื้อนี้ เป็นบักหุ่งกรอบพอดีน้องเพิ่นไปซื้อมา ครับแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับนี่ตำกินสองคนครับตำบ่หลายนะครับ กินง่ายๆพอได้ กินกับข้าวเหนียวนะครับผม กำลังต้มไข่อยู่ครับไข่ทันได้สุกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับน่าจะตำบักหุ่งกินแซ่บๆครับมื้อนี้ครับ <laughs> ครับตำตำให้อัน ผู้เฒ่าต้องใส่สองเม็ดกับพ่อนะครับใส่สองเม็ด พริกสองเม็ดก็น่าจะพอดีครับกระเทียม เพราะย่านเผ็ดแห้งนะครับผม อืมครับมะเขือเทศนะครับ มะนาวนะครับผมใส่บักนาวไปนะครับ ใส่ชูรสนิดนึงครับเพื่อความกลมกล่อม น้ำตาลครับใส่น้ำตาลพอได้นิดนึงเพื่อมีรสหวานนิดนึงนะครับจะแซ่บนะครับส่วน ครับน้ำตาลนิดนึงครับผม เติมน้ำปลานะครับ ปลาร้านะครับปลาร้าต้มครับผม นี่ครับ ตำให้ผู้เฒ่านะครับตำให้แม่ <laughs> ที่นี่จะคล้องตำเลยครับบาดนี้ นี่ครับพริก พอดีต้มไข่ไว้นำครับบ่ฮู้ว่าสุกแล้วบ่ต้มไข่นะครับ เดี๋ยวเราว่ามันเข้าตานะครับเพราะว่าเขาตำโขกเหลืองๆเปลือก ใส่บักหุ่งเข้าไปนะครับบักหุ่ง เอ่อ มะเขือเทศครับผม มือเริ่มสั่นนะครับวันนี้หิวข้าว <laughs> เที่ยงกว่า ช่วงพักเที่ยงนะครับมาตำกินเองนะครับผม เริ่มหิวข้าวเนี่ยแหละครับมื้อนี้ <laughs> ใส่มะเขือเทศไปนะครับผมมะเขือเทศนะครับ มะนาวนะครับมะนาวนะครับมะนาวใส่นี้สอง สองฝานนะครับ ขาดบ่ได้ครับน้ำตาลใส่น้ำตาลนิดนึงครับเพื่อความกลมกล่อมนะครับผม ผู้เฒ่าเพิ่นอยากกันละคือนั่งถ่า <laughs> ข้าจะถ่ายวิดีโอนะครับ ทางนี้ก็ให้กำลังใจนำเด้อครับกำลังใจอันช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับฝากกดติดตามฝาก ซับสไครบ์นำเด้อครับ ใส่ชูรสนะครับชูรสเพื่อความแซ่บนะครับ <laughs> ตำง่ายๆครับน้ำปลาครับ เติมเยาะน้ำปลาเข้าไปนะครับ แล้วก็ปลาร้าครับใส่ปลาร้าต้มปรุงสุกครับ สองช้อนครับพอดี เรียบร้อยครับแล้วก็ตำที่นี่ครับนี่ละเคินว่าตำบักหุ่งครับ ครับตำบักหุ่งนะครับ กินกับผักนี่ครับผัก นี่ครับผักกรอบๆนะครับอาหารเที่ยงจานเด็ดนะครับผม เสร็จแล้วครับตำบักหุ่งนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้กำลังใจนะครับผมจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ